สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ None review กับดิฉันคริส Kristinechannel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Seduction นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำหอมของแบรนด์ Urban Senses นะคะทุกคน แบรนด์นี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ส่งออกไปเมืองนอกนะคะ แบรนด์ของ Urban Senses เนี่ย เป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยคนรู้จักเท่าไหร่ค่ะ ก็วันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูแล้วนะคะ ความพิเศษของแบรนด์นี้ก็คือน้ำหอมของเขาเนี่ยจะต่างจากน้ำหอมในตลาดอื่นๆนะคะทุกคน คือน้ำหอมของแบรนด์นี้เนี่ยมันจะมี PARFUM แล้วก็มี Eau de Parfum นะคะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆเลยก็คือแบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็น PARFUM ค่ะขวด Eau de Parfum ไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็น PARFUM เลย ตอนนี้น้ำหอมหมดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อกลิ่นมันมันมันเปลี่ยนสีอะค่ะ ก็เลยคริสก็เลยพยายามทำให้น้ำหอมมันหมดไวที่สุด เพราะว่าเอ่อน้ำหอมเนี่ยมันจะเสื่อมเพราะว่าเนื่องจากว่าคริสอะสูบน้ำหอมอะไปตามที่ต่างๆ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเดินทางแล้วก็มี activity นอกบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยชอบสูบน้ำหอมไปข้างนอกตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้น้ำหอมของเขาเปลี่ยนสี อันนี้คือขวดส่วนตัวนะคะ ก็เขาจะเป็นแบบนี้เลยจริงๆมันจะเป็นใสนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาจากร้านร้านนี้ค่ะนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูมันจะเป็นเว็บไซต์ของแบรนด์นะคะ จริงๆมันเป็นแบรนด์ที่เขาทำเครื่องหอมแต่งบ้านนะคะ พวก diffuser อะไรพวกนี้ค่ะ แบรนด์คนไทยซึ่งไม่ค่อยมีคนโปรโมทเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้คริสก็เอามาโปรโมทให้ดูเพราะว่าเคยเป็นเซลล์เก่ามาก่อนไง แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็คือซื้อแต่ว่าเคยอันนี้ซื้อเขาก่อนที่คริสจะออกจากที่ทำงานเก่านะคะ ก็ซื้อมาลองเพราะว่าเขาไม่มีเอ่อหน้าร้านนะคะ เออไม่มีพูดผิดขอโทษ เขามีหน้าร้านแต่เป็นลักษณะเหมือนออกบูธนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากลองแบรนด์นี้นะคะ ก็สามารถ add ไลน์แล้วก็ add เอ่อ contact ช่องทางเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางให้นะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์จากเขานะ ก็มาบอกเพื่อนๆที่กำลังมองหาน้ำหอมแปลกๆอยู่นะคะ ค่ะสำหรับกลิ่นประเภทเอ่อ Seduction นะคะ Eau de Parfum เอ้ย sorry Parfum นะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมสูตรเข้มข้น ต่างกับตัวอื่นยังไงเอ่อมันก็จะเป็น Parfum ซึ่งน้ำหอม Parfum อะค่ะ มันจะเป็นกลิ่นที่ติดทนนานกว่าอันอื่นๆแน่นอนนะคะ อันนี้จากที่ดิฉันได้ลองที่ผิวแล้ว แล้วก็ลองกับตัวเองแล้วเนี่ย บี เอ ของแบรนด์นี้เขาเขาเคลมว่าแบรนด์น้ำหอมตัวเนี้ยมันเป็นน้ำหอมที่ใช้เฉพาะกลางคืนเท่านั้น แล้วมันเป็นน้ำหอมสำหรับออกงาน ซึ่งส่วนตัวคริสคิดว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่ามันสามารถใช้ในประจำวันได้ หากคุณใช้พอเหมาะอะค่ะ แล้วก็ใช้ไม่เยอะอะค่ะ ใช้แบบแค่เนี้ย หนึ่ง สอง สาม อุ้ย แทงหู <laughs> มันก็จะอยู่ได้นานค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเติมระหว่างวัน จบ มันจะอยู่ได้นานจริงๆ คือลองมากับตัวแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ได้ค่อนข้างนานค่ะ เป็นกลิ่นที่เย้ายวนพอสมควรค่ะ กลิ่นจะคล้ายๆกับ เขาบอกนะว่าคล้ายๆกับเขาคือ บี เอ เขาบอกว่ากลิ่นคล้ายๆกับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเป็น Victoria's Secret นะคะ คล้ายๆกับ Victoria's Secret Angel Gold เพราะว่า Victoria's Secret Angel Gold มันจะมีกลิ่นของ เอ่อ การ์ดิเนียนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของ เอ่อ เบอร์กามอตนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ย สิ่งที่ได้กลิ่นแรกๆที่ฉีดเลยเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนี้หมดแล้ว ก็จะเป็นกลิ่น เป็นกลิ่น เอ่อ จริงๆเขามีกลิ่นมากกว่าเบอร์กามอตค่ะ เบอร์กามอตก็มีตัวนี้ แต่ว่าที่ได้ชัดเลยนะคะ จะเป็นเบอร์รี่ผลไม้สีแดงนะคะ ผลไม้สีแดงชัดเจน แล้วก็จะให้ความรู้สึกแบบมีความราสเบอร์รี่ด้วย คือมีมีมิติมากกว่าน้ำหอมที่เขาแจ้งมาว่ามันมันมีแค่สาม สามกลิ่นแค่นี้ คือ top ฐานกลิ่นจะเป็นมัสก์แล้วก็ตัว top note เขาก็จะเป็นเมอร์กามอตนะคะ คือคือคือโน้ตอะไรต่างๆอ่ะเขาบอกว่าเหมือนกับ Victoria Angel Gold เลยค่ะนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้ก็จะติดทนนานกว่า Angel Gold คือ Angel Gold ปกติอะรุ่นปกติที่เราเห็นกันตามช็อป Victoria ค่ะ มันจะติดไม่ค่อยทน เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่คนเขาบอกว่ามันไม่ค่อยทนนะคะ ลองไปอ่านรีวิวฟังกันดูอะค่ะ เราลองศึกษาข้อมูลดูเพิ่มเติมแล้วก็จะพบว่าติดทนไม่มาก แต่ว่าตัวเนี้ยถามว่าติดทนขนาดนั้นจริงไหม Parfum แบบทั้งวันทั้งคืนไหม จริงค่ะ แต่ว่ากลิ่นสุดท้ายที่เขาจะทิ้งกับผิวของคุณเนี่ย
Wow. Oh yeah.
อันนี้แล้วแต่เคมีผิวแต่ละท่านนะคะ แต่ละคนที่ใส่น้ำหอมมันจะออกมาไม่เหมือนกันนะคะ เวลายิ่งเหงื่อออกเนี่ยค่ะ ก็จะยิ่งยิ่งยิ่งเปลี่ยนกลิ่นเลย อย่างส่วนตัวของคริสเองเนี่ย ถ้าใส่ไปทำงานเนี่ยค่ะ กลิ่นของเขามันจะเป็นกลิ่นแบบ เออครีมครีมมี creamy แป้งแป้งอะค่ะ รู้สึกเหมือนกับครีมดอกไม้สีขาวๆอะค่ะนะคะ ถ้าเป็น middle note ช่วงระหว่างที่เหงื่อออกอะกลิ่นมันจะเป็นแบบแป้งแป้งอะอะไรเงี้ย คือเหมือนกับใช้แป้ง เหมือนกระดาษเปียกอะค่ะ กระดาษเปียก เอ่อ ที่ใช้ใน เวลาเช็ดเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นก็จะ feel แบบกระดาษเปียกอย่างเงี้ย ก็ยังมีความเย็นๆอยู่ แต่ก็ยังมีความเป็นดอกไม้ผสมกันนะคะ คือ feeling ของน้ำหอมของเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเชื่อได้เลยว่าติดทนแน่นอน อันนี้รับประกันเลยว่าติดทน อันนี้ไม่ได้มาช่วยเขาขายนะ อันนี้คือบอกความ รู้สึกให้ฟังว่า ใช้ดีอันนี้ แต่ถามว่าจะซื้อไหม คือตอนนี้ราคามันก็ประมาณ พัน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ แต่ตอนที่คริสซื้ออะ คริสซื้อที่ Shopee เว็บ Shopee มันก็จะได้ราคาพิเศษนะคะ มันก็จะได้ หนึ่งพันสามร้อย บาท ซึ่งตอนนี้มันขึ้นราคาแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ แอลกอฮอล์ ค่าแอลกอฮอล์ ค่าการตลาด หรือภาษีที่มันสูงขึ้น นะคะ เรื่องของภาษี สินค้าฟุ่มเฟือยพวกนี้ค่ะ กรมสรรพสามิตอาจจะเก็บเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดที่ เอ่อ ผลิตที่บริษัท Medicine International นะคะ ก็จะเป็นบริษัท ที่แถวสุขุมวิทอะค่ะ ก็ผลิตที่ไทยนะคะ ก็ ไม่ได้ เอ่อ ผลิตที่ฝรั่งเศสนะคะ แต่เขาแจ้งว่าทางแบรนด์แจ้งว่าสินค้าตัวนี้ผลิต เอ่อ เอา initiated in France เหมือนกัน ก็คือผลิตที่ฝรั่งเศส หมายถึงตัวหัวเชื้อมันนะ นำเข้ามาจากฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ หายห่วงเรื่องคุณภาพของกลิ่น คือมั่นใจได้ว่ากลิ่นน่ะดี แล้วก็กลิ่นน่ะ ติดทนนะคะ ติดทน แล้วก็ เดี๋ยวจะอธิบายความรู้สึกอีกรอบนึงให้ฟังนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาไม่ทัน คือความรู้สึกของคริสนะ ถามว่าให้จากสิบให้คะแนนเท่าไหร่ อันนี้ให้ เอ่อ เจ็ดเต็มสิบ เนื่องจากว่ากลิ่นมันไม่ค่อยต่างจากน้ำหอมผู้หญิงทั่วๆไป คือ คือ คืออย่างที่ได้ลองมาอย่างที่บอกทุกท่านไปอะค่ะ ว่ากลิ่นมันค่อนข้างจะ เอ่อ generic เลย หรือเหมือนกับวิกตอเรีย คือเป็นสไตล์น้ำหอมผู้หญิงทั่วๆไปอะค่ะ เวลาเราฉีดเรานึกถึงผู้หญิงที่เซ็กซี่เงี้ยไม่ใช่โชว์ อันนี้คือแต่งตัวให้เข้ากับน้ำหอมนะคะ เพราะว่าน้ำหอมมันเซ็กซี่พอสมควรนะ คือถ้าแต่งตัวลักษณะเนี้ย เอ่อ ไม่ใช่แต่งตัวแบบเรียบร้อยอะ คือจะต้องแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอะค่ะ คือ ใส่สกัดเกาะอกสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้หญิงนะ สำหรับผู้หญิง คือเราว่าผู้ชายจะใส่ ถามว่าผู้ชาย แอล จี บี ที จะใส่ได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่าแค่มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างผู้หญิงมากเลยอะ คือดูความรู้สึกนะ แบบมันแบบมันหวานเกินนะคะ มีความหวานมากๆเลยอะค่ะ ทั้งดอกไม้ทั้งเบอร์กามอต แต่เบอร์กามอตเราว่ามันสดชื่น แต่ด้วยความที่ว่ามันมีกลิ่นอื่นด้วยอะ ที่เรารู้สึกคือมันมีกลิ่นของเบอร์รี่ มีกลิ่นราสเบอร์รี่ กลิ่นผลไม้สีแดงอะค่ะ เราเลยคิดว่ามันไม่เหมาะกับผู้ชายเท่าไหร่ น้ำหอมมันค่อนข้างที่จะ น้ำหอมมันค่อนข้างที่จะแบบ เฉพาะทาง ก็คือเฉพาะทาง target ไปทางผู้หญิงซะเยอะอะค่ะ ก็เลยคิดว่า เน้ำหอมมันก็คงจะเข้ากับลุคประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าฉีดลุคแบบเสื้อยืดกางเกงยีนเราว่ามันก็ไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ เหมือนกับมันมันดึงเสน่ห์ออกมาไม่ไม่พออะเราว่ามันยังสามารถดึงออกมาได้อีก เนี่ยค่ะ ในความคิดของเราของของคริสนะ น้ำหอมที่ดีเนี่ยก็คือควรที่จะ match กับเสื้อผ้าที่เราใส่ เราว่ามันจะ work กว่าค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้งานได้ จริงๆสามารถใช้ได้ทุกทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรอโอกาสพิเศษหรือรอ เอ่อ เป็นงานอีเวนต์กลางคืนอะไรประมาณนี้ เพราะว่ากางกลิ่นมันค่อนข้างแน่น น้อยกว่าแบรนด์ counter brand หรือแบรนด์อื่นๆนะคะ เพราะว่ากลิ่นฟุ้งกระจายอ่ะ คือระดับรัศมีเนี่ยคือช่วงหนึ่งช่วงแขนไม่ไม่เยอะมาก คือไม่ได้ฟุ้งถึงขั้นแบบเดินเบิร์นเปิดประตูมาคือได้กลิ่นไม่ใช่ คือคือตอนแม้แต่ตอนฉีดเนี่ย คือรู้สึกว่าไม่ได้กลิ่น อาจจะเป็นเพราะชินกลิ่น ไม่แน่คริสก็ไม่แน่ใจคริสอาจจะชินกลิ่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าฉีดมาจนจะหมดแล้วเหลือแค่นี้ค่ะ อืม ก็อันนี้ก็คงให้เจ็ดเต็มสิบเหมือนเดิม คะแนน overall ไม่ได้แตกต่าง ไม่รู้สึกว่าอยากซื้อซ้ำ แต่ถ้าถามว่าจะซื้ออีกไหม ก็คงไม่ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำหอม มันมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ คือไม่ค่อยน่าสนใจอะค่ะ คือกลิ่นมันก็แบบเฉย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 แบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นกลิ่นที่แบบ รู้เลยว่าเป็นกลิ่นที่ไม่ไม่มีมิติเท่าไหร่อะ มิติมันน้อยกว่าที่เราคิด ด้วยความที่ว่าเราคาดหวังว่ามันเป็น PARFUM แล้วมันก็จะฟุ้งกระจาย แต่อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายก็ได้ เพราะว่า PARFUM หัวน้ำหอม มันก็เป็นหัวน้ำหอมที่เข้มข้นกว่าตัวรุ่นอื่นๆของเอ่อซีรีส์น้ำหอมในโลกใบนี้ค่ะ เพราะว่าน้ำหอมโลกของ PARFUM เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนทำนะ เราว่า เราว่ามัน มีหลายน้อยแบรนด์อย่างที่เห็นบ่อยๆอ่ะแบรนด์ Burberry อย่างเงี้ยหรือแบรนด์ที่เขาทำ PARFUM ก็จะมีแบรนด์ดังๆ อย่างเช่น Dior อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราว่ามันต้นทุนมันค่อนข้างสูง เพราะว่ามันจะต้องใช้สารสกัด เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรืออะไรก็ตามที่จะเอามาทำน้ำหอมเนี่ย อย่างน้ำหอมตัวนี้เราเชื่อว่าน่าจะ ผลิตเอ่อใช้ดอกไม้เป็นตันเลยนะคะกว่าจะได้ออกมาเนี่ยค่ะ ก็เลยคิดว่าต้นทุนของน้ำหอมมันก็ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วเป็น PARFUM ด้วย ไม่ค่อยมีคนทำ แต่ถ้าใครกำลังมองหาน้ำหอมที่ติดทนใส่แล้วไม่มีคนว่าแล้วก็ติดทนทั้งวัน เราว่าตัวนี้ก็เหมาะค่ะ แบบเราคนที่แบบ on-site ทำงานแบบ on-site ทั้งวันทั้งคืน เช่นทำงานแบบ เอ่อเป็นเป็นกะหรือเป็นทำงานเป็นแบบ ไม่ไม่มีเวลาเติมน้ำหอมอะเราว่าตัวนี้เหมาะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่มาติดตามรับชมนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมเออจะขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ